อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขายจุดเด่นจุดนั้นจุดเดียว แต่ว่าถ้าจุดไหนที่เป็นรู้สึกว่าเราไม่ค่อยมั่นใจตรงนั้นก็ตัดทิ้งไปได้เลย เราพยายามปกปิดให้ได้มากที่สุด
สำหรับบาบาไอ้นี่ที่ทำให้เรามั่นใจคือสีอะไรครับของตัวพี่โมเอง
ก็ถ้าเป็นบาบาร่าก็สำหรับโมแล้วโมจะเลือกใช้สี 02 อะนะคะ เป็นสีที่เข้มเพราะว่าผิวตัวโมจะเข้มกว่าสีผิวหน้า ถ้าเกิดเราใช้สีอ่อนก็จะกลายเป็นหน้าลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายๆคนไม่มั่นใจในเรื่องการแต่งหน้าและการแต่งตัวเราจะมีข้อแนะนำอะไรให้กับคนที่อยากจะลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนตัวเองบ้าง
จริงๆแล้วอยากจะสร้างความมั่นใจก่อนอย่าแบบอย่ากลัวหรืออะไรเงี้ยค่ะ ถามจากคนรอบข้างว่าเออเรามีจุดเด่นตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะถ้าเพื่อนบอกว่าเออเธอเป็นคนที่
ครับ
ตาสวยนะก็แต่งตาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าสวยแล้วก็มั่นใจได้โดยที่ลุกขึ้นมาแต่งหน้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเข้าเรื่องเลย
โอเคเข้าเรื่อง
เห็นว่ามีอะไรจะพูด
อ๋อ หมายถึงว่าคนที่เป็นแฟนคลับ
พี่โมมองกลางครับ
อาทำ
มีอะไร
ค่ะ
เรื่องอ่ะเดี๋ยวจะ
จะพูดไหมครับเห็นว่าใน Instagram เขียนว่าจะมาพูดในงานนี้
ไม่มีค่ะไม่มีอะ หมายถึงว่าบอกกับแฟนคลับว่า I love you ค่ะ
อ๋อเหมือนว่าให้แฟนคลับมาเชียร์เราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับมาให้กำลังใจเราเปล่า
ก็บางทีเราจะไม่รู้อะค่ะว่าแฟนคลับมาจากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนที่เขามาจากไอจีก็ขอบคุณค่ะ
อืม
งั้นถามถึงเรื่องที่โมไปโพสต์ลงไอจีที่บอกว่าถ้าเป็นฉันทำแบบนี้บ้างคงจะโดนแบบ
อา ไม่เป็นไร
อา
เหยียบย่ำอะไรจริงๆเราสื่อเจตนาหรือต้องการหมายถึงอะไรอะคะน้องโม
มามองตรงนะ
อันนั้นก็อย่าไปพูดถึงมันเลยค่ะมันผ่านไปแล้วค่ะ
อืมหลายคนก็ส่ง
มองว่าเป็นที่โตโน่หรือเปล่า
ก็ค่ะ
โยง
อยากคิดอะไรก็คิดเลยค่ะ <chuckles> มันผ่านไปแล้วค่ะ
อืม
ขออนุญาตถามคนโยงไปเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าพี่โน่เขาดันไปลงรูปเขาไปเยี่ยม
โตโน่ไปเยี่ยมเกรซเราก็เลยลงรูปเราก็เลยมาตรงนี้
น้องเกรซ
ก็ อืม ก็ ถ้า เป็นโมโมก็คงไปเยี่ยมนะคะถ้าเกิดเราเป็น
อืม
เพื่อนที่เคยอยู่ในบ้าน The Star ด้วยกันมาก่อนเป็นน้องสาวที่น่ารักหรืออาจจะเป็นคู่จิ้นหรืออะไรก็ตามถ้าคือ
อืม
เขาเป็นคนมีน้ำใจอยู่แล้วอะค่ะก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะไปเยี่ยมคนที่ไม่สบาย
อืม อืม
คือยืนยันว่ามันไม่ได้โยงกันไปถึงภาพอันนี้ใช่ไหมคะสิ่งที่เราลง
จำไม่ได้แล้วอะค่ะ
ตอนที่เราเห็นภาพเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
อะไรนะคะ
ตอนที่เห็นภาพรู้สึกยังไงบ้างครับที่แฟนคลับเขามาแชร์
ก็ ตอนเห็นภาพก็ช้ากว่าคนอื่นเชียว มีคนส่งมาให้ดูตอนโอ้ดึกแล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เออ อืม
ตอนเห็นภาพก็ ถ้าถามโมว่ารู้สึกยังไงโมคงไม่ต้องบอกว่าโมรู้สึกยังไงใช่ไหมหลายๆคนก็คงจะรู้สึกแทนโมได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม
เราต้องกลับมาอยู่ที่ความเป็นจริงและปัจจุบันว่าเราไม่ได้มีสถานะที่จะไปมีสิทธิ์ที่จะรู้สึกอะไรอีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกดีที่ น้องเกรซได้มีหลายๆคนไปเยี่ยมทำให้น้องเขาหายดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างตัวคุณแม่น้องเองเขาก็ส่งมาหาผู้จัดการโมเหมือนกันว่าให้ไปเยี่ยมได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทางผู้จัดการโมเขาก็ไม่ได้ว่างไปอะไรอย่างเงี้
ส่วนตัวพี่
อืม
ส่วนตัว
ยค่ะ
เหมือน
พี่โมก็รู้จักกับน้องเกรซอยู่แล้วใช่ไหมครับอ๋อไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักค่ะไม่รู้จักค่ะแต่ก็ขอให้น้องหายเร็วๆค่ะเพราะว่าได้ยินมาว่าน้องค่อนข้างที่จะอาการหนักเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องนอนพักโรงพยาบาลหลายวันก็
อืม อืม
คือโมเข้าใจคนที่อยู่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะว่ามันต้องการกำลังใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยโมเคยผ่านตรงนั้นมาเพราะฉะนั้นก็ขอให้น้องหายเร็วๆค่ะ
อืมหลายคนก็โยงว่าเราแอบจี๊ดอะไรอย่างเงี้ยถึงเรื่องตรงนี้
บางคอมเมนต์เหมือนประมาณว่าแอบ
ก็
บางคอมเมนต์ประมาณแอบเชียร์ให้พี่โตโน่กับเกรซเขาแบบ
ค่ะ
ไอ้นี่กันจริงๆเรา
ก็ถ้าเกิดเขาเป็น คู่ที่เหมาะสมกันคู่ที่เป็นไปได้อยู่กันแล้วมีความสุขก็เชียร์ด้วยก็ได้ค่ะ
แสดงว่าโมก็ยังมีความรู้สึกนิดๆอยู่
อืม
ค่ะ
ในใจใช่ไหมคะที่พอเห็นภาพนี้ครั้งแรกอะไรเงี้ย
สำหรับโมก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าโมคงไม่ต้องพูด
โอ้อืม
ทุกคนคงรู้สึกแทนโมได้
อืมแล้ววัน
แล้วรวมถึงอีกภาพหนึ่งที่มีพี่โน่ถ่ายกับแฟนคลับแล้วคนก็แบบ
อันนั้นโมยังไม่เห็นยังไม่ได้รู้อะไรชัดเจนอะไรมากมายเดี๋ยวขอไปศึกษาก่อนได้ไหม
เออ
ขอไปศึกษาก่อนเพราะว่ารู้สึกว่า วันนั้นรู้สึกว่าผู้จัดการโมก็อยู่พ่อโมก็อยู่นะคะก็เลยเดี๋ยวอันนี้
อืม
มันเข้ามาในช่วงที่โมถ่ายละครติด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 กันหลายๆที่หลายๆซีนหลายๆฉากแล้วก็หลับน็อกลงไปเลยเดี๋ยวขอเวลา
เออ
เดี๋ยวจะมาให้คำตอบอีกทีเกี่ยวกับเรื่องนี้ตอนนี้คือเรื่องที่ใหญ่ๆก็จะมีเรื่องน้องเกรซ
อืม
ที่คนทั้งว่าโมทั้งว่าโน่จริงๆแล้วโมขอเลยดีกว่าค่ะว่าอย่าว่าโน่เลยเพราะว่ามันเป็นน้ำใจอันดีงามต่อกันที่จะมีต่อมิตรภาพมันไม่ใช่ความเสียหายอะไรเลยที่เขาจะทำอะค่ะมันมีแต่สิ่งที่ดีมันเป็นน้ำใจซึ่งกันและกันมากกว่าอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นอยากให้มองถึงแต่สิ่งดีๆตอนเนี้ยทุกคนเนี่ยบอบช้ำกันมาหมดแล้วอยากจะให้แบบมองแต่สิ่งดีๆด้านดีๆที่เรากำลังจะเดินหน้าต่อไปแล้วเรากำลังจะทำ
อื ม
ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมถ้าณวันนี้โตโน่จะมีใครใหม่เราโอเคไหมคะ
แต่กลายเป็นว่าพอ
โอเคค่ะโอเคก็ได้ค่ะ
อืม <chuckles> อ่ะถ้าใจเราล่ะใช่
แล้วยังมีการติดต่ออะไรกันอยู่ไหมอะครับพี่โมยังมีการติดต่อกับพี่โน่อยู่ไหมครับ
ค่ะ ติดต่อไหมจำไม่ได้แล้ว
โมได้ถามพี่โน่เรื่องที่ลงรูป
จำไม่ได้แล้ว
เออแต่หลายๆคนมองว่าน้องเกรซเป็นตัวหลอกถ้าจริงๆแล้วอะพี่โน่กับแกน ที่แฟนคลับขุดมาว่าเขา
อันนั้นโมยังไม่ยิ่งไม่รู้เรื่องใหญ่เลยอ่ะ
อ๋อ
ใช่กับแกน ค่ะแต่ว่าแค่ได้ข่าวมาว่าแค่เคยรู้มานะคะว่าน้องเขาก็มีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ยังเสียใจหรือยังคิดมากกับเรื่องนี้อยู่ไหม
พยายามที่จะไม่คิดอะไรแล้วอะค่ะเพราะว่าเราก็ต้องรีบกลับมาอยู่กับความเป็นจริงแล้วก็เดินหน้าทำงานต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตอนนี้ยังทำใจไม่ได้100%
มันไม่ 100% หรอกค่ะของอย่างงี้ต้องใช้เวลาจริงๆ
อืม
ตอนนี้เราแอบเซ็งไหมครับที่ประมาณว่าพี่โน่โดนโยงไปกับสาวๆหลายๆคนอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะโมก็ค่อนข้างเป็นห่วงเขาอะนะคะเพราะว่าพอคนเลิกกันเนี่ยพอมีอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าอะไรกลายเป็นประเด็นตลอดอย่างเช่นการเม้นรูปหัวใจ
อืม อืม
ที่เป็นข่าวเนี่ยจริงๆเขาก็ไม่ได้เม้นให้น้องคนนั้นคนเดียวใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อย่างเช่นน้องเกรซอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่โน่ไปเยี่ยมคนเดียวแต่พอโน่เพิ่งเป็นประเด็นว่าเลิกกับโมไปปุ๊บโน่ก็เลยกลายเป็นข่าวสำหรับคนอื่นที่เที่ยวไปเที่ยวมาคนนู้นก็ไปเยี่ยมคนนี้ก็ไปเยี่ยมกลับไม่เป็นข่าวอะไรแบบนี้ค่ะเราก็ต้องเข้าใจตรงนี้ว่ามันเกิดจากด้วยความที่มันมีชนวนว่าเราเคยเป็นข่าวว่าเราเลิกกันเพราะฉะนั้นคนก็จะจับตาแล้วว่าไปมีคนใหม่หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าโมเชื่อว่าเราทั้งคู่ก็ยังไม่พร้อมกันทั้งคู่นะคะ
แฟนคลับเราค่อนข้างจะโจมตีโน่ค่อนข้างมาก
ใช่แฟนคลับโมนะถ้าเกิดรักโมอย่าไปโจมตีโน่เลยจริงๆเพราะว่า มันเป็นธรรมดาของคนที่เป็นโสดอะค่ะเขามีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้ถ้าเกิดรักโมก็อย่าทำร้ายคนที่โมรักเลย
อืม อืมคือเราเห็นข้อความพวกนี้ไหมคะ
เห็นบ้างไม่เห็นบ้างค่ะบางทีคือโมพยายามที่จะไม่อ่านเลยนะแต่มันก็หยุดคนที่ ห้ามคนที่ส่งมาให้เราอ่านไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละค่ะอย่าทำร้ายเขาเลยอย่างน้อยเขาก็คือเป็นคนที่โมรักอะเนาะอย่าไปแบบ
อืม อืม
อย่าไปโจมตีเขาเลยอะค่ะ
อืมมีได้ไปขอโทษโตโน่ไหมคะถึงเรื่องนี้
ใครเรื่อง
ขอโทษโตโน่ว่าเออมีแฟนคลับเราไปแบบอืม
อ๋อ ไม่ค่ะเพราะว่าเราก็โดนกันทั้งคู่
เหมือนเขากลัวว่าภาพนั้นมันจะไปทำลายจิตใจเราอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแฟนคลับที่เขาห่วงเราเขากลัวว่าภาพนั้นหรือว่า
อ๋อ อ๋อสำหรับแฟนคลับที่เป็นห่วงโมโมก็ต้องขอบคุณมากๆเนี่ยอย่างวันนี้เองอะค่ะที่บอกว่าถ้าคนไหนมาจากไอจีที่คอยให้กำลังใจบอกคนนู้นคนนี้แบบ จะไปเชียร์พี่โมนะหรืออะไรอย่างเงี้ยบางคนก็บอกว่าเจอขอกอดทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เลยอยากจะให้เขาโชว์ตัวว่าคนไหนนะอะไรอย่างเงี้ยอยากบอกว่าขอบคุณมากแล้วก็ เนี่ยค่ะจะพยายามเข้มแข็งแล้วก็พยายามทำตัวเองให้ดีเดินให้สวยอย่างที่ทุกคนอยากเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้สภาพจิตใจเราเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้สภาพจิตใจก็ดีขึ้นตามลำดับค่ะ แต่ถามว่า 100% ไหม ถ้า 100% ก็คงจะโกหกของอย่างงี้ต้องใช้เวลา
อืม อืมคือยังแอบเศร้าอยู่
เราไม่เชิงว่าเศร้าหรอกค่ะ เราไม่ได้เศร้าเพียงแต่ว่าเรายังรักอะค่ะ
อื
พี่โมคะขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งเหมือนประมาณว่ามีหมอดูเขาทักเกี่ยวกับเรื่องดวง
ม
ใช
เราเขาชี้ปมเหมือนว่าให้เราไปแก้ดวงอะไรอย่างเงี้ยเราได้เห็นไหมครับ
่ ส่วนสำหรับเรื่องดวงก็ต้องขอบคุณที่แบบหลายๆคนแนะนำว่าให้ไปทำแบบนู้นแบบนี้แล้วแบบ จะพ้นช่วงร้ายๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้ว โมขอบคุณค่ะแต่ว่าโมเองเป็นคริสเตียนอะนะคะโมจะไม่ค่อยได้ไม่ได้ชีวิตโมไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะชีวิตโมจะขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของเราเองค่ะ
อืมคือตรงนี้เราไม่เชื่อเรื่องดวง
ส่วนตัวพี่โมเห็นแล้วใช่ไหมครับที่เขาเอามาแชร์หมอซัน
ใช่ อะไรนะ
พี่โมเห็นแล้วใช่ไหมครับหมอซันที่เขา
หมอหมออะไรนะ
หมอซัน
ไม่เห็นหมอซันเห็นแต่ของหมออีกคนหนึ่ง
อ๋อ
เขาบอกว่าเราจะต้องมีแฟนที่อายุมากกว่าเป็น10ปีอะไรเงี้ยพี่
<chuckles> เออมีคนเล่าให้ฟังว่าโมอาจจะมีแฟนอายุแบบสูงวัยเลยหรือไม่ก็เป็นคนที่แบบมีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าเพิ่งเดากันเลยค่ะเดี๋ยว
เออ
รอให้อะไรๆมันผ่านไปก่อนเดี๋ยวมาบอกอีกทีหนึ่ง
แล้วตอน
5 ปีอาจจะลดเหลือ2 เดือนก็ได้
แล้วตอนนี้ยังปิดความรักอยู่ยังไม่พร้อมให้หนุ่มๆอะไรอย่างงี้เข้ามาแน่นอน
เดี๋ยวดูก่อน ปิดค่ะปิด คือโมปิดเพราะว่าโมก็ไม่อยากจะให้ใครมาแทนที่เพราะว่าโมเหงาหรือโมขาดหรือว่าให้แทนที่เพราะว่าโมกำลังอยากให้ใครมาทดแทนใครโมไม่อยากจะให้คนคนนั้นรู้สึกแบบนั้นน่ะนะคะโมขอเริ่มต้นมีคนใหม่ ตอนที่เขาอาจจะมีก่อนไปแล้วให้โมมั่นใจก่อนว่าเขามีก่อนไปแล้วแล้วโมถึงค่อยมีหรือโมอยากจะมีคนใหม่เมื่อตอนที่โมไม่ได้เหงาแล้วโมไม่ได้เสียใจโมไม่ได้เศร้าแล้วโมไม่ได้รักเขาแล้วแล้วโมค่อยมีดีกว่าซึ่งโมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะอีกนานแค่ไหนอะค่ะ
พี่โมครับแต่เขาก็แนะนำให้เราเอาปลัดขิกไปลอยแม่น้ำเพื่อแบบจะสิ้นเคราะห์บุรุษหน้าตี๋อย่างนี้
อืม
เชื่อไหมเชื่อไหม
อืม
เสิ้นเคราะห์บุรุษหน้าตี๋ เท่าที่มีแฟนมาตี๋ทุกคนเลย
<chuckles>
โมอย่างที่บอกค่ะโมเป็นคริสเตียนโมไม่
อืม
ได้เชื่อเรื่องดวงค่ะ
แต่ก็รับฟังไว้ก็ดีกว่าใช่ไหมคะ
ก็ฟังไว้ตลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ถือว่าเป็น ก็ถือว่ากระแสเราก็เป็นหนทางหนึ่งให้เขาแบบทำมาหากินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบ่งๆกันไปค่ะ เป็นสีสันน่ารักดีค่ะ
เออ เออ
โอเคเนาะ